ครับ สวัสดีครับ วันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม StaadPro เวอร์ชัน CE กันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องปิด Scan Virus ก่อนนะครับ มาที่ Setting ครับ Start Menu Setting มาที่ตัวนี้ครับ Tab Home Update and Security สำคัญมากนะครับในส่วนนี้ ถ้าไม่ปิดมันจะติดตั้งไม่สมบูรณ์นะครับ Windows Security แล้วก็ Virus and Threat ครับ เข้ามาที่ Manage Setting ครับ ตัวนี้ครับ Off ครับ ตอบ Yes โอเค ต่อมาครับ ปิด Internet ด้วยครับ Wi-Fi ติ๊กปิดไปครับ โอเค step ต่อมาเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ StaadPro CE ครับ เราเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ยาวๆเนี่ยฮะ StaadPro ตัวนี้ครับ อัปเดต 4 ติดตั้งหาตัวไอคอนสีแดงๆครับ ตัวนี้แต่มาคลิกได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ปิด Scan Virus ปิด Internet ครับ ตอบ accept ครับ กด next ไปเลยครับเอาได้ C ก็ได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ next ครับ install ตอบ yes ครับในการติดตั้งประมาณ 4-5 นาทีนะครับ แล้วแต่ความแรงของเครื่องของแต่ละท่านนะครับ StaadPro CE มันจะไม่ได้กินสเปคเครื่องอะไรมากมายนะครับ ก็ RAM 8 CPU i5 หรือ i7 ขึ้นไปก็ได้ครับ กินประมาณ CAD นะครับ ไม่หนักเท่าไหร่ครับ หมายถึง CAD 2D นะ ถ้าใครลง CAD ได้ก็ลง StaadPro ได้ครับ แต่ขั้นตอนก็อาจจะไม่ยากนะครับ แต่จะงงว่าจะทำตรงไหนก่อนหลังจากติดตั้งตัว main แล้วครับ ก็ให้มาที่ตัว readme ด้วยครับ ในโฟลเดอร์ crack นะครับ readme นึงครับ นี่ครับ บอกติดตั้งเสร็จแล้วให้ถอนตัวนี้นะครับ จริงๆทุกโปรแกรมนะครับ จะมีแนะนำใน readme ครับ ติดตั้งแอปเสร็จถอนตัว connection advisor แล้วก็ connection and client นะครับทำตามขั้นตอนนี้แหละครับ run patch โอเคเดี๋ยวผมลอง stop ในส่วนของเวลารอก่อนนะครับ โอเคหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาครับ กด finish ไปครับ ขั้นตอนต่อมาก็ uninstall ตัวนี้ครับ connection advisor แล้วก็ connection client นะครับ มาที่ start menu setting แล้วก็แอปตัวนี้ครับ เลื่อนหานี่ครับ Connection Advisor กด uninstall เลยครับ ตอบ yes ครับ กด next uninstall ตอนถอนตรงนี้แป๊บเดียวครับ finish เหมือนเดิม แค่อีกตัวนึงครับ uninstall ตอบ yes ถอนเสร็จแล้วก็ติดตั้งตัวใหม่เข้าไปครับ Uninstall Finish ถอนเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เข้าไปที่ตัวนี่ครับ folder crack นะครับ มันจะมีให้ตัว Setup Connection Advisor กับ Connection Client นะครับติดตั้ง Connection Advisor ครับ ติ๊ก Accept ครับ กด Next Install ตอบ Yes ดูนะครับ ปิด Internet ปิดสแกนไวรัสเราค่อยติดตั้งนะครับ Finish ติดตั้งอีกตัวหนึ่งครับ ตอบบัญชีอย่างเดียวครับ ตอบ yes accept create icon ด้วยก็ได้ครับ connection ตอบ next ครับ install yes เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญนะครับ คลิกที่ตัว patch download นะครับ download นะครับ คลิกขวาครับ run administrator ครับ ตอบ yes โอเค ขึ้นมาหน้าต่างนี้ให้กด patch ครับ กด exit เรียบร้อยครับ เราเปิดโปรแกรมกันดูครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้าจอเรานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ STAAD.Pro Connection Edition V22 Update 4 ครับ โอเค เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรม วิดีโอต่อไปก็จะมีแนะนำการใช้งานเบื้องต้นให้ ใน EP ต่อไปนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจให้ด้วยนะครับ หรือช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับวันนี้ครับ